เฮ้ย ดูเจ้า ตัวเห้นะ มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ข้างๆเต่า เนี่ยฮะ เต่าขึ้นมาอาบแดดอยู่ตรงนี้นะ ตัวเห้เห็นไหม แวบไปละ เงียบสงบเลย อยู่ตรงที่ ต้นมะพร้าวโค่นลงน้ำ ตอนน้ำท่วมฮะ นี่แหละ เขาก็หาโอกาสดีขึ้นมา พักผ่อนนะหรือว่าอาบแดด เราก็ดูกันไกลๆกันแล้วกันนะ อย่าไปรบกวนเขา โอ้โหพี่น้องนี่ปลาชะโด โอ้โห ชะโดตัวใหญ่มาก โน่นเลยไปนู้น เจ้าตัวเห้นะ แม่ ได้ดูกันทั้งปลาชะโดได้ทั้งดูทั้งเต่านะ ทั้งตัวเห้ด้วย เดี๋ยวดูกันใกล้ๆอ่ะน่ารักน่ารักเนี่ย นี่ ดู ยืดคอยืดขาออกมายาวเลยฮะนะ เพื่อให้ผิวหนังได้ รับความร้อน บางทีตามแข้งตามขาเขาก็จะมีปลิงนะ บางทีมันร้อนๆมันปลิงก็จะหลุดร่วงลงนะ ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากมายนะกำลัง น่ารักน่ารักนะ ตัวประมาณสัก 2-3 โลไม่ได้ใหญ่มาก นี่แหละว่าสัตว์นำโชคหลายๆคนก็ เวลา ปล่อยเต่านะก็ หวังจะให้อายุยืนนะหมื่นหมื่นปีว่างั้น เหมือนเต่านะ มีโชคมีลาภนะก็ว่ากันไป อ่ะกับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชม เต่าอาบแดด ตรงโคนมะพร้าวเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ